วันนี้ไปทำเส้นก๋วยจั๊บญวนเส้นสดกันค่ะ สูตรนี้บอกเลยว่าเส้นเหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะ เราใช้แป้งมัน 150 กรัมค่ะ อันนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้าใส่ลงไปเลยค่ะ ผสมลงไปเลยนะ แล้วเราจะคนเขาให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะ หลังจากที่เราคนเขาให้เข้ากันเสร็จแล้ว เราจะแบ่งแป้งเป็น2ส่วนนะ ส่วนละ 125 กรัมค่ะ แบ่งแบบนี้เลย แล้วหลังจากนั้นเราจะไปต้มน้ำให้ร้อน น้ำนะเราใช้ 200 กรัมเอาไปต้มให้ร้อนให้เดือดจัดแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเทไปในแป้งส่วนแรกนะ ใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็คนค่ะ คนให้เขาเข้ากันเลยนะ เราจะทยอยใส่น้ำลงไปแบบนี้ค่ะ จนกว่าน้ำร้อนที่เราต้มไว้จนกว่าเขาจะหมดเลยนะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ เนื้อแป้งเขาจะได้ประมาณนี้เห็นไหม พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราใส่แป้งส่วนที่2ที่เราแบ่งไว้ค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำอีก 50 กรัมนะ น้ำ 50 กรัมอย่าเพิ่งใส่ในทีเดียว ค่อยๆทยอยใส่นะ ทยอยใส่แบบนี้แล้วก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆนวดไป ค่อยๆทยอยใส่ไป ทำไปแบบนี้เลยนะ จนกว่าแป้งของเราจะเนียนนะ ค่อยๆนวดไปแบบนี้ค่ะ นวดไปแบบนี้เลยนะ รู้สึกว่าข้างในรู้สึกว่าเริ่มนวดยากแล้วค่ะ เอาออกมานวดข้างนอกค่ะ แบบนี้เลย เห็นไหม แป้งของเราก็จะเนียนแบบนี้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราไปตัดแป้งกันเลยนะคะ ก่อนที่จะตัดแป้งเอาแป้งมาโรยหน่อยนะ หลังจากนั้นเราจะตัดแป้งเป็นก้อนเป็นก้อนนะ แบบนี้ค่ะ เราจะทำให้เป็นลักษณะก้อนแบบนี้นะ ค่อยๆทำไปแบบนี้ค่ะ จนกว่าแป้งของเราจะหมดเลยนะ ทำไปแบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรีดแป้งกันเลยค่ะ เอาแป้งของเรามากดให้แบนๆแบบนี้ แล้วก็ใช้ไม้รีดแป้งนะ ใครไม่มีไม้รีดแป้งก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ หาอะไรที่เป็นลักษณะกลมๆเอามารีดได้นะ ค่อยๆรีดไปล่ะ แล้วก็พับครึ่งแบบนี้แล้วก็หั่นแค่นี้ค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ เราจะหั่นแบบนี้เสร็จแล้ว หลังจากที่เราหั่นจนหมดนะ เดี๋ยวจะพาไปดูเส้นเขาค่ะ เห็นไหม เราจะค่อยๆเอาออกแบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะ จนกว่าจะหมดเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะ เส้นเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ จะทำเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นบางเส้นหนาแล้วแต่เราเลยนะ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปต้มเส้นกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาจะเป็นยังไง ต้มน้ำให้เดือดแบบนี้เลยนะ แล้วก็เอาเส้นของเราใส่ลงไปค่ะ ต้มให้เขาสุกเลยนะ ถ้าเขาสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมาค่ะ แบบนี้เลย ตักขึ้นมาเลยค่ะ เอามาพักไว้ในน้ำเย็นนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เส้นก๋วยจั๊บญวนของเราเป็นไงคะ เราแนะนำเลยนะ ถ้าเกิดจะทำทานนะ ให้ต้มแยกระหว่างน้ำซุปกับเส้นนะ เขาจะอร่อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเส้นเขาจะเหนียวแล้วก็นุ่มมากๆเลย สำหรับใครที่อยากลองเอาวิธีนี้ไปทำดูได้นะ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ